ถ้ารัฐบาลมันมีฝีมือจริงเนี่ยนะ
ต้องเอาให้ได้
ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยยังยืนยันว่า
อืม
ลงตัวได้แล้วถ้ามันเกิดไอ้อุบัติเหตุหรืออะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องผู้ซื้อ
คุณรับผิดชอบในอนาคตไหมบทแลกเปลี่ยนทางการเมืองอ่ะ ซึ่งตรงนี้ล่ะมันเป็นสิ่งท้าทายรัฐบาลไง
อีกทักหนึ่งเรื่องเรือดำน้ำผบทรท่านปัจจุบันเนี่ยท่านก็รับสภาพแล้วแหละว่าต้องเอาเครื่องยนต์จีน เพียงแต่ว่ารัฐมนตรีสุทินก็ยังไม่ได้เซ็นแล้วส่งไปขอแก้สัญญาไอ ที โอ อาร์ กับคณะรัฐมนตรีสรุปยังไม่ผ่านขั้นตอนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะถ้าจะเอาเข้าครม.ต้องผ่านรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็เกิดการเปลี่ยนผ่านพอดีคุณภูมิธรรมเข้ามาจะจัดการยังไงกับเผือกร้อนนี้เสโน
คือคือเรื่องนี้เรื่องต้องเข้าครม.ทางนั้นน่ะเพราะตอนแรกที่เขาพยายามจะดึงหมายความเป็นเรื่องแก้ไขเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญจบที่ผบทรได้ ทุกคนมองผมก็ไปประชุมเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยแล้วนะมองมันไม่ได้หรอกเพราะเครื่องล่ะคุณจะพูดอะไรอย่าง
นี่มันเปลี่ยนเครื่องนะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่สาระ
นั้นล่ะ ใช่ไหม มันก็ต้องถึงแม้ว่าเป็นเครื่องและตัวดันจะเป็นแบตเตอรี่แต่ก็คือเครื่องไปทำงานให้แบตเตอรี่ใช่ไหมอ่าเมื่อเป็นสาระสำคัญก็ต้องเป็นครม.ที่ครม.จริงๆแล้วเป็นระดับการเมืองละการเมืองคุยกับพี่ใหญ่ได้โอ้คุณเป็นมหาอำนาจอันดับสองของโลก
มันเป็นสาระสำคัญ
เงินไม่กี่พันล้านคุณช่วยเราไม่ได้เหรอเรื่องแบบเนี้ยถ้าเป็นผมนะผมบอกขอซากหน่อยไอ้ที่จ่ายไปเจ็ดพันล้านน่ะขอซากมาแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปคุยกับเยอรมันให้ผมขอซื้อเครื่องคุณหน่อยดิทำไมเขาจะไม่เขาจะไม่ขาย
ซื้อแยกมาประกอบเองเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วไอ้กรมอู่ทหารเรือมีไว้ทำไมเรื่องนี้มันเครื่องดีเซลธรรมดานะไม่ใช่เรื่องพิเศษไม่ใช่เรื่องไฮเทคโอ้โหที่จะเหาะได้
ใช่ถ้ามี
ไม่ได้เลยเรื่องง่ายๆแบตเตอรี่คุณก็แบตเตอรี่ของจีนมันนั่นแหละแล้วเอาเครื่องเนี่ยใส่แบตเตอรี่ให้ดีก็คุณเปลี่ยนเป็นเป็นโมเดลใหม่ซะเลย
แสดงว่าเสนงมองว่าอย่าเพิ่งไปยอม
ให้มันดี ใช่
พยายามหาทุกวิถีทางต่อรองก่อน
ใช้ทางกับนี่เพิ่งเข้ามาการเมืองเดิมอยู่ระดับระดับกองทัพใช่ไหมครั้งนี้เข้ามาการเมืองดังนั้นการเมืองย่อมไปคุยได้จริงๆมีรัฐมนตรีไปคุยท่านเศรษฐาก็ไปคุยแต่เป็นการคุยส่วนตัว อันนี้ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยประเทศไทยกับประเทศจีน คุณจะช่วยเราไหมถ้าไม่ช่วยขอซาก ขอซากมาแล้วเรามาดูแลเอง
สมัยท่านสุทินก็เห็นมีการประชุม conference กันนะ
ครับ
จากคณะนายทหารของของของจีนใช่ไหมแล้วก็เสนอคล้ายๆเป็นของแถมโปรโมชั่นอะไรย้อนกลับมาเนี่ยแต่ว่าถามว่าคืนเงินไหมไม่ใช่
ก็เห็นแล้ว อ่า
แล้วก็จะได้เครื่องเยอรมันไหมอันนั้นอันนั้นตัดไปเลย
ตัดไปเลย
นะประเด็นก็อยู่ที่ว่ารัฐมนตรีจะยอมเซ็นเพื่อเอาเข้าครม.เมื่อไหร่
ครับ
ทีนี้เสนโอก็มองว่าอย่าอย่าพึ่ง
ครับ
พยายามให้ฝ่ายการเมืองไปต่อรองถึงที่สุดก่อน
ต้องไปคุยต้องไปคุยต้องคุย
ถ้าถ้าสมมุติจะเอาเครื่องจีนอย่างที่ทรเขาเขาเขาอยากได้ แล้วรัฐมนตรีก็เซ็นเอาเข้าครม.เลยมีความเสี่ยง
ผมว่าเสี่ยงมาก มีความเสี่ยงมากเพราะว่ามันมันผิดจาก
และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านสุทินก็ยัง
ก็ทุกคนโยนหมดไงมันผิดจากเรื่องเดิมไงมันผิดจากตัวตั้งต้น
ท่านสุทินก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีการสาวขึ้นมาไม่รู้จะตอบยังไง
จะไปให้เกิดความรับผิดชอบร่วมเอางี้ดีกว่า
อืม
ใช่
แต่แม่มองยังไงคุณภูมิธรรมจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไง
คือมองเนี่ยจริงๆเห็นด้วยกับพี่โหน่งเพราะเรื่องนี้ มันเลยระดับของฝ่ายข้าราชการประจำแล้ว ฝ่ายการเมืองต้องคุย แล้วมันเป็นทางการเมืองอ่ะที่มันมีเรื่องต่างตอบแทนอื่นได้แล้วโอ้โหนั่นมหาอำนาจอ่ะ
อืม อืม
มันจิ๊บจิ๊บอ่ะ
ช่วยเราช่วยเราไม่กี่บาท
เงินเจ็บแล้วมันจิ๊บจิ๊บอ่ะ อ่าฉะนั้นเราต้องหาความลงตัวในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่จะไปเอื้อและโดยเฉพาะเนี้ยสถานการณ์ที่มันเกิดทั่วโลกนะสมรภูมิต่างๆนะครับและอะไรเนี่ยฉะนั้นไอ้ความร่วมมือทางยุทธศาสตร์เนี่ย โอ้ยมันมีช่องที่คุยให้ลงตัวได้ ฉะนั้นตรงเนี้ยก็ควรแต่และจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสาระสำคัญและเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยสุดท้ายไอ้สิ่งที่มันพึงต้องการมันคือเรื่องเครื่องยนต์ไอ้เรื่องอื่นมันเรื่องรองเลยและฉะนั้นตรงเนี้ยมันจบที่ฝ่ายประจำไม่ได้ไงฉะนั้นต้องมาที่ฝ่ายการเมืองแต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยยังเชื่อมั่นนะ ถ้ามีคีย์คือความสามารถนะทั้งรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศนะเชื่อมั่นว่าคุยยังไงกับจีนพี่ใหญ่เนี่ย หาจุดลงตัวสุดท้ายเราได้เครื่องเยอรมันทำได้อันเนี้ยเป็นเรื่องท้าทายรัฐบาลนะไม่ใช่มาท้าทายกองทัพเรือ
เสเสแมวยังเสแมวยังหวังอีกเหรอว่าจะมีช่องทางได้เครื่องเยอรมัน
ว่ารัฐบาลเนี้ยมีศักยภาพไหม อันตรงเนี้ยพี่คาด
ต่อรองกันมาคุยกันมาเป็นปีแล้วเออ
ไม่ใช่เรื่องคาดหวัง อันเนี้ยถ้ารัฐบาลมันมีฝีมือจริงเนี่ยนะ
ต้องเอาให้ได้
ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยยังยืนยันว่า
อืม
ลงตัวได้
ถ้าประเทศไทยซื้อมันจบ ของเยอรมันไม่มีปัญหาแต่จีนไม่ได้เพราะมันมันมี
ใช่ ใช่
ซื้อผ่านจีนไม่ได้
ปัญหาเรื่องอื่น
คือมันมีเทคนิคไงแบบที่พี่โหน่งว่าแต่สุดท้ายเนี่ยต้องจบลงที่เครื่องเยอรมันแต่จะใช้เทคนิคแบบไหนแต่เทคนิคแบบเนี้ยถ้าทางการเมืองมันพูดคุยเข้าใจได้จีนก็พยักหน้าหลบไง
ใช่แค่นั้นเอง
เพื่อเฮ้ยพี่ไทยช่วยไปซื้อซื้อตรงอ่ะเพราะผมไม่ได้อ่าตรงเนี้ยมันก็จะได้แต่พี่บอกอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบระดับฝ่ายการเมืองตรงนี้แหละมันดูกึ๋นรัฐบาล รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะ
แต่ถ้า ทางทรเขายืนยันเขารับและเอาเครื่องจีนก็ได้นะจะมีโปรโมชั่นมีของแถมอะไรก็ว่าไปรอท่านรัฐมนตรีเซ็นเพื่อจะเอาเข้าครม.
ครับ
อนุมัติไปเปลี่ยนแปลงสัญญาเปลี่ยนแปลง ที โออาร์
ครับ
ตรงเนี้ย
ครับ
เสมามองว่ามีความเสี่ยงไหม
เสี่ยงสิ เพราะว่าถ้า
และฝ่ายการเมืองคุณภูมิธรรมจะกล้าไหมถ้าอย่างนั้น
อนาคตข้างหน้าเนี่ยนะใครรับผิดชอบถ้ามันมีปัญหา ไม่ไม่ลอยขึ้นมาเนี่ย
คุณคุณแก้สัญญาเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ขายอ่ะ
ใช่
แต่จะปกป้องปกป้องผู้ซื้อ
กับผู้ขายนะ แล้วถ้ามันเกิดไอ้อุบัติเหตุหรืออะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ คุณรับผิดชอบในอนาคตไหม แต่ถ้าเป็นเครื่องเยอรมันแล้วมันเกิดอุบัติเหตุมันเป็นเหตุเป็นผลนะ เพราะว่ามันเป็นไปตามสัญญาแต่อันนี้พอคุณไปเปลี่ยนแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเท่ากับมันไม่เป็นไปตามสัญญาและใครรับผิดชอบ
ทีนี้ก็จะบอกว่ากองทัพเรือเป็นคนเสนอใช่ไหมเขาต้องเสนอสิเพราะเขาเป็นคู่สัญญาระดับล่างใช่ไหมแต่เมื่อถึงการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนได้
ใช่ ใช่ อ่า
มันคนละแบบฐานเรือเขาต้องยืนยันอย่างนั้นน่ะ
ไม่คือ
ใช่
เขาก็ต้องยืน
ฝ่ายการเมืองรัฐมนตรีก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตามที่ฝ่าย
ไม่ไม่จำเป็น
ถูกต้องสิ
ประจำ
ไม่
ใช่ใช่
บอกขอตลอด
ไม่งั้นจะมีการเมืองไว้ทำไมล่ะ
เออ มีผู้รับผิดชอบไว้ทำไม
ไม่แต่ว่ามันก็จะโยงกลับมาเรื่องความสัมพันธ์กับกองทัพไงเขาอยากจะได้เรือดำน้ำ
ครับ
ไม่ไม่จริงเขาเขาเรือดำน้ำมีปัญหาแต่จะเป็นเครื่องไหนเนี่ยเขาต้องทำตามนั้นเพราะว่าทางฝ่ายบริษัทนั้นแหละเขาเขาเขาบอกแค่นี้
มาตั้งนานแล้ว อืม
มันคล้ายๆจำกัดในฝ่ายข้าราชการประจำด้วยกัน
เส เสโหน่งไม่กังวลว่าถ้าฝ่ายการเมืองไม่ผลักดันให้ให้ทรต่อไปแล้วยอมรับเครื่องจีนเนี่ยจะมากระทบความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ
ทั้งทั้งสอง
เอาเฉพาะกองทัพเรือก็ได้อะ
ทั้งสอง
ไม่น่าจะขนาดนั้น
ทั้งสองเรื่องไม่มีปัญหาแต่ ถ้าใช้เป็นประโยชน์สูงสุดเนี่ยคุณก็เล่นแบบที่ผมเรียนก็คือว่าเอาของเรามาเล่นเอง
ไปต่อรองกับเขา
มาจัดการเองเอามาจัดการเอง
ก็กองทัพเรือได้เรือแล้วได้เครื่องเยอรมันนะ
อ่า
เท่ากับตรงวัตถุประสงค์ครั้งที่ครั้งแรกเลยนะ
เพียงแต่ไม่จ่ายตังค์เพิ่มแค่นั้นเอง
มันจะไม่ดีกว่ายังไงเออเพียงแต่ เป็นเรื่องทางการเมืองที่ไปช่วยให้ไอ้เครื่องเยอรมันมันเกิดขึ้น
เสแมวยังไม่เชื่ออีกเหรอทางทรทางรัฐมนตรีสมัยคุณท่านสุทินท่านก็ยืนยันมาตลอดโอ้ต่อรองจนถึงที่สุดแล้วคุยกันตั้งหลายรอบแล้วมันมันไม่ได้
ครับ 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 ครับ
ก็จีนเขาไม่ให้
ติดอยู่ตรงนี้ก็เขาไม่ให้
ก็นี่ไงที่พี่บอกอ่ะ
ก็จีนเขาไม่ให้
แล้วเรายังจะคาดหวังว่าจะโอ้จะขอซื้อไอ้ตัวตัวเรือที่ต่อแล้วแล้วเดี๋ยวเราซื้อเครื่องเยอรมันมา
ไอ้ที่เขาไม่ให้เนี่ยก็คือบริษัทจีน
ติดเอง
อ่า
รัฐวิสาหกิจของจีน
รัฐวิสาหกิจนะแต่ไม่ใช่ตัวรัฐบาลจีนคนละแบบคนละขั้น
นี่ไงพี่ถึงบอกมันต้องคือระดับรัฐบาลไปคุยกัน
มันคนละขั้นมันเกินขั้น
พอรัฐบาลคุยเนี่ยมันจบอยู่แล้ว
อืม
แต่แน่นอนทางการเมืองมันต้องมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนทางการเมืองอะซึ่งตรงนี้ล่ะมันเป็นสิ่งท้าทายรัฐบาลไง
จะอะไรไปต่อรอง
ว่ามืออ่าว่ามือระดับไหนเนี่ยตรงนี้เราเป็นคำตอบ
คือ เดิมที่มันไม่ได้เพราะว่าคุยกับคนที่ต่อเรือ
อ่าถูก
ใช่
ตัวรัฐวิสาหกิจของ
ต้องสิ
ใคร
จีน
ใช่ใช่
ใครก็จะยอม
เพราะเขารับโจทย์มาแบบนี้
ใครเขาจะไปยอม
ใครก็จะยอมเออ
เขาก็เลยยอมไม่ให้ไม่ได้
เออ
แต่ถ้าเราใช้เทคนิคในทางการทูตอะไรไปไปคุยในระดับรัฐบาลให้เขาสั่งการมาให้ได้เนี่ย
ใช่ถูก หนึ่งแล้วรัฐบาลเขามีตัวช่วยไงเฮ้ยขาดเหลือเท่าไหร่งั้นไม่ต้องพูดอะ
อืมเดี๋ยวเอางานอื่นให้
เอานี้ไป เออเอางานอื่นให้
แค่นั้นน่ะง่ายๆ
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวรัฐบาลไทยเขาไปเอาเครื่องถึงนู้นมาเองตามวิธีนี้
ครับ
อ่ารัฐบาลเขาโป้ได้นี่เงินทองโอ้โหระดับมหาอำนาจระดับ
ถ้าบอกไม่มีเงินก็ไม่ต้องคุยกันละ
เออมันถ้าอย่างนั้นไอ้เจ็ดพันล้านเป็นปัญหาก็ยุ่งแล้ว
ประมาณนี้เผือกร้อนของสหายใหญ่คุณภูมิธรรมเวชยชัยจริงๆมีอีกหลายเรื่องนะของกองทัพอากาศก็จะเอาเอ่อเครื่องบินขับไล่กริปเพนนะในขณะที่อเมริกาก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมเข้ามากดดันเข้ามาร้องขอให้ซื้อ
ใช่ครับ กิฟเฟน หรือเอฟสิบหก ใช่ครับ
เอฟ สิบหก จากเขานะแต่กองทัพอากาศบอกเอากริปเพนสวีเดนไว้
ใช่ครับ
<laughs> รัฐมนตรีจะตัดสินใจยังไงนี่เรื่องนี้ยังไม่ได้มีเวลาคุยกันเลยนะครับแต่ก็เห็นว่าน่าจะ